สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประกาศตู้กาชา rerun นะครับเป็นตู้กาชาที่หลายคนรอคอยเวลาผมไลฟ์เนี่ยเขาจะถามว่าพี่ rerun มาวันไหนนะครับสุดท้ายแล้วก็ได้คำตอบแล้วนะครับสำหรับตู้กาชาสงครามเลือดพันปีเนาะ จะ rerun มาในวันที่คลิปลงนะครับก็คือวันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคมบ่ายสองโมงจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมก่อนบ่ายสองโมงนะครับสามตัวละครหลักไอเซนโซโตเกะนะครับยูฮาบัตแล้วก็เกนริวไซยามาโมโตะนะครับสามตัวละครเป็นตัวละครหลักของตู้นี้ต้องบอกเลยว่าเก่งทั้งสามตัวเลยนะครับ แต่ละสาม อา ทั้งสามตัวเนี่ยมีแนวทางการเล่นที่ ที่ชัดเจนต้องใช้คำว่าชัดเจนเนี่ยหน้าที่ของเขาเนี่ยชัดเจนแล้วเขาก็ เป็นตัวละคร top ในหน้าที่ของเขาด้วยนะครับคือสามตัวนี้โดดเด่นมากชัดเจนมากนะครับการลงเล่นต่างๆของเขาคือแบบมันตอบโจทย์แล้วก็ ถ้าเกิดว่าด้วยที่แบบออกมาแบบให้เล่นในหน้าที่นั้นเนี่ย พวกเขาคือ top ทั้งสามเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตู้กัน สำหรับตู้กาชานี้นะครับอ่า step แรกฟรี step แรกเขาไม่คิดเพชรคุณแม้แต่หนึ่งนะครับคือคุณเปิดฟรีเลยได้สิบตัวละคร หก สิบเอ็ด สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับต่อมา สอง เจ็ด สิบสอง สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง คุณจะใช้สองร้อยลูกแก้ววิญญาณแล้วก็ที่เหลือ สองร้อยห้าสิบ หมด แต่จะพิเศษตรง step ที่ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า ที่จะการันตีตัวละครห้าดาวให้คุณหนึ่งตัวละครแบบไฮไลท์ก็คือตัวละครข้างบนนี้ คุณมีสิทธิ์ออกหมดเลยหนึ่งตัวละครขั้นต่ำนะครับแล้วก็ rate ของตู้กาชานี้เนี่ยห้าดาวอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ในการได้นะครับไฮไลท์ก็คือเก้าตัวละครข้างบนที่ผมให้ดูเมื่อกี้อยู่ที่ สี่จุดห้า แล้วก็หลุด rate หนึ่งจุดห้า นะครับตัวละครในตู้ ก็จะเป็นการเหล่าอ่าก็จะเป็นการรวมตัวเหล่า ภาคสงครามเลือดพันปีนะครับก็จะเป็นแบบอิโนเอะอ่านิมยะฮิลซูเบะอะไรพวกนี้นะครับซึ่งสามตัวล่าง ตอนนี้ ใช้ได้ไหมยังพอใช้ด้วยยังพอใช้ได้อยู่สำหรับบางตัวนะสำหรับผมเนี่ยนิมยะ มัน boost ได้มันยังใช้ได้ระดับหนึ่งนะส่วนพวกอินุเอะอินุเอะผมบอกเลยว่าอ่อน ไม่เก่งนะตัวนี้ไม่เก่งเฉยๆเลยนะครับยิ่งมาเทียบกับตัวละครปัจจุบันเนี่ยคืออ่อนเลยนะครับอินุเอะ skill หนึ่งไม่ดี skill สอง มันรี cooldown ช้าเกิน skill สามดูดีสุดก็คือทั้งจอนะครับมีแค่นั้นเลยคือเขาไม่มีอะไรไม่มีเพิ่ม drop ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ความแรงก็เฉยๆด้วยฮิลซูเบเมื่อก่อน พี วี พี เก่งมากแต่ด้วยการที่ พี วี พี ออกมาให้เขาเป็นตัวละครที่ตีหลักนะครับอารมณ์แบบไม่มีความสามารถอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากตี นะครับตีตีตีอย่างเดียวเอามาชนะทางแต่ว่า ด้วยปัจจุบันตัวละครตีเก่งๆมันออกมาเยอะกว่าเขานะครับแล้วก็ตัวนี้มันไม่มีเหมือนแบบ สมมุติถ้าคุณเป็นตัวละคร boost ตัวละคร boost ต่อให้มันตกกระแสไปแล้วแต่มันยัง boost ได้คุณไม่มีตัวคุณยังหยิบมาใช้ได้แต่ฮิวสเบนี่คือแบบ มันค่อนข้างที่จะอ่อนกว่าหลายๆตัวใน พี วี พี ณปัจจุบันนะครับถามว่าเอามาใช้ทดแทนได้ไหมยังพอได้อยู่ครับยังพอทดแทนได้แต่ว่าตัวอื่นๆยกตัวอย่างเช่นตัวฟรีอย่างอิคาคุที่ออกจากตั๋วฟรีนะออกจากตั๋วผมพูดผิดไม่ใช่ตัวฟรีต้องบอกว่าออกจากตั๋วปกติได้นะครับไออิคาคุสีฟ้านั่นนะ ผมเป็นผมผมเลือกอิคาคุมากกว่าฮิวสเบ นะเพราะฮิวสเบตามตามที่บอกเลยว่าตัวละครอื่นๆมันมีดีกว่าเยอะแล้วครับในตอนนี้ ตัวต่อไป ลีเย่ตัวนี้เนี่ย มันชื่ออะไรลิเยลิเย่จำชื่อไม่ได้ <laughs> ลิเยลิเยนะไอลิเยมันกินชิ้นด้วยลิเยนะลิเยบาโลอ่ะเรียกบาโลนั่น อ่าคุณพี่เขาเนี่ย gameplay ดูดีมาก gameplay คือดูดีเลยในสาย skill นะครับแต่ว่า ด้วยการที่เขาออกมาก่อนช่วงที่มันจะเปลี่ยน ability ยุคสมัยใหม่ ต้องบอก ability ยุคสมัยใหม่ตัวละครที่มันเวอร์เวอร์มันจะมีพวกเบิร์นฮิตสองบวก เอส พี ติดสถานะบวก เอส พี แล้วก็ตีตัวละครที่ไม่มีสถานะพิเศษ จะแรงขึ้นแต่ว่าพี่เขาไม่มีนะครับต้องยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยออกมาเก่ากว่าตอนที่เขาหลังๆมันปรับมาแบบแรงโคตรๆนะครับมันยังไม่เป็น Bleach Brave แรงตอนนั้นนะครับก็เลย ในเรื่องของค่าพลัง แล้วก็ ability มันจะน้อยกว่าตัวใหม่ๆนะครับแต่ถามว่าเก่งไหมตัวนี้ผมพูดตรงๆตัวนี้เก่งนะ ตัวนี้ไม่แย่นะครับผมมองว่าตัวนี้เก่งคือตียกเลิกกาดตีมุดดินได้ เขาไม่มีต้องบอกก่อนว่าตัวเขาว่าเก่งแค่ไม่มี ability หวือหวา ability หวือหวาก็จำพวกที่ผมพูดเมื่อกี้คือเบิร์นฮิตสองบวก เอส พี ตีตัวไม่ติดสถานะปกติแรงขึ้นอะไรแบบนี้เขาไม่มีนะครับซึ่ง น่าเสียดายไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวเขาออกมาเร็วเกินไปนะแต่ในเรื่องของความเก่งผมยังบอกอยู่ว่าเก่งแต่ว่าการได้ใช้ตัวละครสีแดงสังหารยมทูตเก่งๆมันมีเยอะนะครับลีเย่เลย ค่อนข้างที่จะ ได้ใช้น้อยนะของผมเนี่ยมีเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ใช้เลย ผมไม่ได้ใช้เลยตัวเขาเก่งก็จริงแต่ผมไม่ได้ปั้นแล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยเพราะว่ามีตัวอื่นที่ใช้ดีกว่านะครับ เกมมี่เกมมี่นี้ หลายคนบอกเบาผมยังไม่มีนะครับแต่น่าจะเบาจริงน่าจะเบาจริงนะลูกกิวผมเอาไปใช้ใน raid boss อยู่ห้าทับห้าคือเบาเบาจัดเลยนะครับเจ้าเกมมี่นะ gameplay ไม่ ไม่ได้ดูดี gameplay เฉยๆธรรมดานะค่อนข้างที่จะไปทางที่แย่นะครับหลายคนเขาว่าอย่างนั้นนะไอ้นี่คือผมยังไม่ได้ใช้ผมจำ gameplay เขาไม่ค่อยได้ด้วยจำได้ว่าแบบ เหมือนยิงอะไรสักอย่างไม่รู้อะนะครับมันต้องลองเล่นเองอะมันถึงจะ มันต้องดูความ ตอนเล่นเองอะมันต้องดูว่าแบบมันมีการขัดมีอะไรพวกนี้หรือเปล่าเล่นแล้วขัดใจหรือเปล่านะของผมไม่เคยเล่นก็เลย พูดได้ไม่เต็มปากนะครับแต่ดู ดูจากท่าทีหลายๆคนแล้วก็ก็น่าจะขัดจริงๆนะครับ ตัวต่อไปนานาโอะนานาโอะนี้ยังเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่พอใช้ได้นะครับก็ ในตีกิลเอสปาดาคุณสามารถเอาไป boost ได้ แต่ สมัยนี้ผมไม่ได้ใช้นาโน boost อะผมสู้ไปเอาแบบ super boost ตัวอื่นเลย ต่อให้ไม่ตรงสังหารผมก็ใช้ super boost แล้วก็ใช้ตัวตีตัวนึงแล้วก็ตัวเล่นมือตัวนึงนะเอาไปจบๆเลย นานาโอเนี่ยเมื่อก่อนได้ใช้อยู่แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้ว นะครับมันก็แล้วแต่คนนะคุณสามารถใช้ได้เช่นกันไม่ใช่ว่าที่ผมบอกไม่ได้ใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณใช้ไม่ได้นะมันยังใช้ได้มันยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไปใช้หรือเปล่าแค่นั้นเอง นะครับอารมณ์เหมือนลีเย่ที่ผมบอกอะว่ามันมีตัวเก่งกว่าแน่นอนมันมีตัวเก่งกว่าอยู่แล้วแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับอยู่ที่ว่าคุณจะใช้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะผมแค่พูดแบบเป็นการเลือกหลายแบบว่ามันยังมีตัวละครที่ดีกว่า เท่านั้นเลยนะครับมันมีตัวละครที่ ทำหน้าที่ได้ดีกว่าอะไรพวกนี้ นะครับตัวพวกนี้ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้มันใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวหลักสามตัวละครกัน เนาะก็สามตัวละครนี้ผมมีรีวิวแล้วนะครับคุณสามารถไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะอ่าต้องบอกว่าทุกตัวผมมีรีวิวหมดเลยยกเว้นเกมี่ คุณไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะครับตัวแรก ยูบัตนะครับยูบัตเนี่ยก็ สังอาเผ่าไร้สังกัดสีม่วงสายโจมตีปกติเน้น เอ ที เค เป็นหลักนะครับ เอ ที เค อยู่ที่แปดร้อยเจ็ดหน่วยเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยนะครับในเรื่องทำให้ตายเนี่ยทำให้อีกฝ่ายติดในเรื่องของลูกกินแล้วก็เหน็บชาได้ตอนนี้เหน็บชาเป็น ability ที่โหดมาก นะครับคุณติดเหน็บชาใน พี วี พี แทบตายเลยนะครับแทบแพ้เลยคุณเสียไปแล้วตัวละครหนึ่งคือคุณตายแน่ๆเพราะว่าใน พี วี พี นี่คือแบบ ถ้าคุณติดเหน็บชาเต็มที่นะเต็มอัตราเลย แล้วตอนนี้เนี่ยสมัยนี้ตัวละครมันแรง ผมว่าคุณไม่ทันหายคุณน่าจะตายก่อน <laughs> ในการติดเหน็บชานะครับลิงก์ของเขาคือลด ความเสียหายที่ได้รับลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ passive เขาไม่ติดอ่อนแรงเอาไว้ชนใน พี วี พี ได้นะครับ พี วี พี ก็คือกันอ่อนแรงไว้หน่อยนะครับมี super armor แล้วก็หลบฉุกเฉินนะครับ super armor โดนตีไม่ล้มไม่ชะงักก็เป็น ability ที่เหมาะใน พี วี พี นะครับอันนี้คือสอง ability ที่เหมาะกับใน พี วี พี นะ ability ที่เขาได้รับนะครับเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวกสองเลยก็คือทำความเสียหายได้เยอะตั้งแต่ต้นเลยนะครับอันนี้ดีมากนะเอาไปใช้ในอย่างอื่นนอกจาก พี วี พี ก็ได้นะครับความเสียหายของ skill แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออีกฝ่ายติดลูกกินแล้วก็เหน็บชาเนี่ยติดเพิ่มขึ้นห้าวิ ยืดท่าเสริมพลังนะครับท่า boost ของยูบัตเนี่ยนานขึ้นยูบัตท่าสองมัน boost นะครับแล้วก็มีเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังจากการ boost ปกติเป็น super boost นะครับการ boost นั้นจะแรงขึ้นค่าพลังที่ได้จาก boost มันได้เพิ่มมากขึ้นขึ้นไปอีกนะครับยกเลิกการศัตรูอันนี้เอาไว้ใช้ในการนอก พี วี พี เผื่อเจอ monster ในตีกงตีกิ้วอย่างเงี้ยมันสามารถตีไม่สนใจการ์ดได้นะครับแล้วก็ ability เฉพาะ พี วี พี นะครับทั้งสามอันเลยก็คือ ทะลุอมตะนะครับตัวละครที่มีอมตะนะยกตัวอย่างเช่นจำพวกซึกิชิมะฮัตวานปู่ม่วงแล้วก็ อิชินสี่ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มีสถานะอมตะก็คือ สิบ วิแรกใน พี วี พี เขาจะเป็นอมตะ แต่ยูบัตไม่สนใจสามารถตีทะลุได้หมดเลย เฉพาะ พี วี พี เมื่อกำจัดศัตรูได้ ต่อให้ศัตรูใส่ตายเกิดมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่นะครับ อีกฝ่ายไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ คือตายแล้วตายเลยนะครับ ability ฟื้นคืนชีพไม่ทำงานเมื่อเจอยูบัตสังหารนะครับ ต้องเป็นเจ้าตัวที่มี ability นี้เป็นคนสังหารเองนะ แล้วก็เฉพาะใน พี วี พี นะครับ เมื่อมีตัวละครตัวใด เค โอ ก็คือน็อกตายไปเลย ตายไปแบบไม่ฟื้นนะ ตายไปเลย จูบัตจะได้ความแรงของการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติ อีกฝ่ายตายไปสอง คุณได้เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้องให้เขาสังหารนะ ใครก็ได้ใน field นะสลายไปเนี่ย เขาจะได้ความแรงเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆคือ คนที่ตายไปจะมาเพิ่มความเก่งให้ยูบัต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการตีปกติแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อีก ability หนึ่ง ability สุดท้ายนะ เมื่อเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดได้ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือทั้งหมดของยูบัตใน ability ก็เป็นตัวละครที่ผมยังมองว่ายังเก่งอยู่และยังใช้ได้อีก อีกสักพักหนึ่งเลยสำหรับยูบัตผมไม่กล้าพูดคำว่ายาวๆ เพราะว่า ผมกลัว พี วี พี มันออกตัวละครที่มันใช้งานเหมือนกัน ถ้าเกิดไม่มีตัวละครที่ใช้งานเหมือนกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะอีกยาวๆเลย ต้องบอกนี้ดีกว่า ถ้าเกิดมันมีตัวละครที่แบบคล้ายๆกันนะ ใกล้เคียงกันนะผมว่าตัวนี้ยังอีกยาวๆนะนะครับ เพราะตัวนี้เก่ง หรือต่อให้มันมีออกตัวละครที่เหมือนกัน แต่คุณเปิดไม่ได้คุณก็เอายูฮาวัตไปใช้ได้ยาวๆนะครับ แค่อาจจะเป็นเบอร์สอง เพราะว่าตัวละครที่ออกใหม่มันมีสิทธิ์ที่จะเก่งกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ มันยังใช้ได้อยู่ ต่อให้มีตัวละครที่เก่งกว่า แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะเปิดได้ตัวนั้นจริงไหมถ้าคุณเปิดไม่ได้คุณก็สามารถเอายูบัตตัวนี้ไปใช้ได้ต่อนะครับ ก็ใช้ใช้งานได้อีก อีกเยอะเลย อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า เขามี super boost ด้วย เวลาคุณตีกิวหัวหน้าหน่วย เขาสามารถไปตีให้คุณได้ เป็นตัวละคร super boost ในการตีกิวหัวหน้าหน่วยได้ ตัวนี้ค่อนข้างไม่ดิต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย ดีเลย ดูดีเลย พี วี พี ตีกิวครบนะครับ อ่ะ ตัวละครตัวต่อไปนะครับยามาโตะเกนริวไซนะยมทูตหัวหน้าหน่วยสาย skill สีแดง เอส พี เลเวลสองร้อย อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบหก หน่วยถือว่าสูงเลยนะครับ ผู้สังหารคริมซี่แล้วก็ฮอลโลสังหารสองเผ่าเป็นการเพิ่มตัวเลือกในการ ลงกิวลงอะไรต่างๆให้คุณได้เยอะขึ้นนะครับถ้าไม่ตายทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงแล้วก็ติดไฟไหม้ด้วยนะติดทั้งอ่อนแรงแล้วก็ไฟไหม้ลิงก์เป็นลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ passive ที่ได้รับนะครับหลบหลีกความเสียหายจาก Hollow ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสครึ่งต่อครึ่งที่คุณจะไม่โดน Hollow โจมตีนะครับหลบฉุกเฉินบวกสองทำให้หลบได้ทั้งหมดสามรอบด้วยกันเพิ่มขอบเขต skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ability ที่เขาได้รับนะครับความเสียหายของ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ hit skill แล้วก็ฮิตทำให้ตายเพิ่มขึ้นอย่างละหนึ่งนะครับทำให้ตัวนี้ความเสียหายจะทำให้ตายเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้นอีกห้าวินะครับเพราะว่ายามาโตะเนี่ยทำให้อีกฝ่ายติดได้ทั้งอ่อนแรงแล้วก็ลุกอ่า ไฟไหม้นะก็คือติดเพิ่มอีกห้าวิแล้วเมื่อศัตรูติดอ่อนแรงกับติดไฟนะจะติดอ่อนแรงหรือติดไฟก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะโดนความเสียหายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อที่คุณติดคุณติดอ่อนแรงคุณเจอยามาโตะทำความเสียหายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าคุณติดไฟด้วยคุณก็จะเจอความเสียหายแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสถานะผิดปกติของยามาโตะคือทั้งไฟและก็อ่อนแรง ก็พูดง่ายๆถ้าคุณติดสองสถานะพร้อมกัน คุณเจอไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมถึงบอกว่าคุณติดสถานะปกติพร้อมกัน ทั้งทั้งที่ ถ้าเกิดมันติดอันใดอันหนึงมันก็ต้องติดเพิ่มกันสองอันอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ผมที่ผมพูดว่ามันแยกกันเพราะว่า ตัวละครบางตัวครับอาจจะมีในเรื่องของการไฟอาจจะมีในเรื่องของการอ่อนแรง ถ้าอีไฟการอ่อนแรงก็ยังติดไฟอยู่ก็โดนแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอีไฟติดแค่ ไฟแต่การอ่อนแรงก็โดนแค่ไฟก็เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอีไฟไม่กันเลยโดนหมดเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออีไฟติดสถานะผิดปกติอยู่นะครับลดค่าป้องกันเมื่อเรากดถ้าไม่ตายอีฝ่ายเจอลดค่าป้องกันไปเลยอีกฝ่ายจะยุ่ยเลยถ้าอีกฝ่ายโดนถ้าไม่ตายเรานะครับ ค่าพลังป้องกันอีกฝ่ายจะลดลงมาทำให้โดนความเสียหายแรงขึ้น ability นี้บอกว่าไม่สนใจการกาดการโจมตีระยะประชิดแล้วก็ไม่สนใจกติกาการบล็อกท่าโจมตีสีแดงหรือคือก็คือการบล็อกการโจมตีระยะประชิดนั่นแหละนะครับเขาไม่สนใจ อ่าตีกิวคุณจะตีใกล้ตีไกลเขาใช้ได้หมดเลยนะครับ ability นี้บอกว่าสามารถแชร์สถานะผิดปกติที่ยาโมโตะได้รับให้เพื่อนได้ หมายถึงให้เพื่อนปลอดภัยนะอย่างเช่นยาโมโตะไปยืนแช่บ่อน้ำแข็งยืนสักพักหนึ่งคุณจะติดน้ำแข็งใช่ไหมแต่ ability นี้ทำงานทันทีทำให้คุณไม่ติดบ่อน้ำแข็งและนอกจากคุณไม่ติดแล้วมันยังแชร์ไปให้เพื่อน ทำให้เพื่อนไม่ติดสถานะน้ำแข็งนั้นในระยะเวลาหนึ่งด้วยนะครับยาโมโตะเจอพิษโจมตียาโมโตะไม่ติดพิษทั้งยาโมโตะแล้วก็เพื่อนจะไม่ติดพิษด้วยเป็น ability ที่ดีเลยสามารถช่วยคุ้มกันทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนได้นะครับและเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ จากยาโมโตะยาโมโตะเนี่ยจะ ได้ในเรื่องของพลังกดดันวิญญาณเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาบวกกับเจ้านี่เลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเพียวๆเลยคือเป็น ability ที่ดีมากๆนะครับเป็น ability ที่สร้างความเสียหายได้เยอะมากๆนอกจากความเสียหายของ skill แล้วยังเพิ่มในเรื่องของความเสียหายถ้าไม่ตายนะครับยาโมโตะเลยเป็นตัวละคร ที่สร้างความเสียหายจากถ้าไม่ตายได้เยอะที่สุดสูงสุดในเกมเลย ตอนนี้นะในเกมตอนนี้เนี่ยยามาโตะเป็นตัวละครตัวเดียวที่ทำในเรื่องของความเสียหายทำให้ตายได้เยอะที่สุดหนึ่งมีเบิ้ลฮิตทำให้ตายนะครับก็ทำให้ตายแรงขึ้นนะครับทำความเสียหายจะทำให้ตายได้เพิ่มมากขึ้นติดอ่อนแรงและติดไฟเพิ่มขึ้นอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทำให้ตายยามาโตะทำให้อีกฝ่ายติดทั้งไฟและก็อ่อนแรงก็เพิ่มขึ้นอีกอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดค่าป้องกันบอสเจอ ulti ยุ่ยเลยนะครับไม่มีเกาะคุณสามารถไปทำน้ำหอมเพิ่ม น้ำหอมเพิ่มแล้วก็ทำในเรื่องของค่าลดเกาะกลายเป็นลดเกาะบวกสองอีกฝ่ายยุ่ยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับและเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะปกติได้บวก เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคุณกดทำให้ตายยังไงก็ติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วทำให้ยามาโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำให้ตาย ทำความเสียหายได้แรงมากๆเยอะมากๆนะครับคุณจะเห็นเลยว่า หลายคนทำคอนเทนต์เนี่ยเอายามาโตะไป bomb guild บึ้มบึ้มบึ้มเอาไปลองตีกิวนู้นตีกิวนี้ดูดีมากนะครับสำหรับยามาโตะแล้วก็ในเรื่องของ gameplay ครบถ้วน gameplay เป็นตัวละครโจมตีระยะประชิดที่ผมมองว่าดูดีที่สุดในเกม ส่วนตัวผมชอบแบบนี้ต้องต้องต้องวงเล็บไว้ด้วยว่าส่วนตัวนะครับ skill หนึ่งมันดูดีมันปล่อยไปข้างหน้าแล้วก็แบบยาวๆแล้วก็ระเบิดความกว้างโอเคความไกลดูดีนะครับท่าสองก็เหมือนไอเซนหกปีระเบิดแล้วก็ดูด แบบติดตามนะครับท่าสามทั้งจอ คุณสามารถเอายามาโตะไปตีกิวได้ทุกกิว ทุกเผ่าคุณเอาไปตีได้หมดเลย นะครับผมไม่ได้บอกว่าเขาแรงขนาดที่ผ่านได้ทุกเผ่านะแต่ต้องบอกว่าประโยชน์ของเขาเนี่ยในการตีกิวหนึ่งนะ gameplay ที่ดูดีนะครับท่าสองสามารถช่วยให้เพื่อนเล่นได้แบบง่ายๆในการตีกิวคุณใส่ลิงก์ลด cooldown มาหมดเลยคุณกดท่าสองให้เพื่อนไปตีฟรีฟรีๆได้เลยเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยมันขยับไม่ได้เจอท่าสองดูดนะครับส่วนพอเจอเริ่มเจอบอสตัวสุดท้ายแล้วกด ulti ทำให้บอสลดเกราะสองเท่าไม่ดิให้เจอบอสลดเกราะสองขั้นนะครับสองขั้นไม่ใช่สองเท่าผมพูดผิดสองขั้น บอสก็ยุ่ยแล้วตัวละครเพื่อนๆคุณก็ตีบอสตายได้แบบง่ายๆนะครับยามาโตะคือแบบตอนนี้ตี guild hard มันง่ายมากมันจะมีสูตรสำเร็จอันหนึ่งอันนี้คือแบบผมสอนเพื่อนนะเพื่อนผมตัวน้อยก็ยามาโตะหนึ่งตัวตัว boost หนึ่งตัวตีตัวตีปกติตรงเผาหนึ่งตัวผ่าน ง่ายๆเลยครับตอนนี้คือแบบมันเป็นสูตรที่แบบง่ายมากเพราะยามาโตะมัน มีประโยชน์มากๆนะครับ การที่มียามาโตะในการตีกิลเนี่ย หนึ่งละคุณไม่ต้องกลัวในเรื่องของสถานพิปกติ ของเพื่อน คุณไปยืนแช่บ่อให้เพื่อนเพื่อนก็หาย คุณไม่ต้องกลัวในเรื่องของการรวบมอนเขามีรวบมอนให้คุณไม่ต้องกลัวการที่ monster จะตีสวนเพราะว่าเขามีรวบมอน monster ขยับไม่ได้มันเจอซีซีคุณไม่ต้องกลัวในเรื่องของบอสตัวสุดท้ายมันจะถึกเกินเพราะเขา anti ทำให้บอสโดน โคตรของโคตรลดเกราะคุณใช้ลดเกราะสองคัน ต่อให้คุณไม่มี boost ให้เพื่อน ยังโดนตีเข้าเลยเพราะเขาเจอลดเกราะสองคัน มีประโยชน์จริงๆครับสำหรับยามาโตะตัวนี้นะครับแนะนำเลย อ่ะ ตัวสุดท้ายนะไอเซนโซสุเกะนะครับ ไอเซนโซสุเกะเวอร์ชันสงครามเลือดพันปีนะครับรีเมคนะเอออันนี้เป็นเวอร์ชันรีเมคมานะครับก็เอามาแก้ตัวจากสีส้มนะครับเป็นเผ่ายมทูตสีเขียวแล้วก็ครั้งนี้มาในรูปแบบสายโจมตีปกติ เอ ที เค อยู่ที่แปดร้อยสี่หน่วยที่เลเวลสองร้อยนะครับเป็นผู้สังหารอารันคาตีอารันคาได้แรงขึ้นถ้าไม่ตายทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงได้นะครับลิงก์คือเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น gauge effect นะไอเซนจะมีในเรื่องของ gauge effect ด้วยความเสียหายโจมตีปกติแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณเมื่อ gauge effect ทำงานอยู่นะครับแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ gauge effect ทำงานอยู่นะครับในส่วนของ passive ไอเซนจะไม่ติดไฟไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถไปตีกิวอารันคาได้แบบไม่ต้องสนใจนะครับเพราะดันอารันคาเนี่ยมันเป็นไฟไหม้มันเป็นไฟไหม้คุณใส่ลิงก์เลือดเต็มได้สบายไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเขากันไฟ บล็อกการหลบหลีกทุกเผ่า เผ่าไหนก็แล้วแต่ที่มีการหลบหลีกเขาไม่สนใจเขาตีได้หมดเลยนะครับหลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ability ที่ไอเซนได้รับนะครับ ความเสียหายโจมตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตโจมตีปกติบวกหนึ่งเมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงติดเพิ่มขึ้นห้าวิยืดท่าเสริมพลังมี super armor นะครับยกเลิกการ์ดและโจมตีตัวละครมุดดินได้ด้วยเนาะแล้วก็ barrier ตอนเริ่มไม่ดิ barrier จากการที่กดใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้นสองไอเซนเนี่ย skill สองเป็นการให้ barrier แล้วก็เป็นการ boost ด้วยนะเป็นการ ใช้ท่าเสริมพลังด้วยนะครับเป็นการ buff ทีมด้วย จาก barrier เนี่ยจะได้ตัวเองแค่แค่สามจะเปลี่ยนเป็นห้าและให้เพื่อนจากหนึ่งเป็นสามนะครับก็ ถือว่ามา save เพื่อนได้ดีขึ้นและเมื่อไอเซนทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติ ไอเซนจะได้ในเรื่องของเพิ่มพลัง เอ ที เค นะครับเพิ่มค่า เอ ที เค ขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่ง อันนี้คือดีมากเลยนะครับแล้วก็ เพิ่มโอกาสทำให้ตัวละครสีฟ้าติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นไอเซนตีตัวละครสีฟ้าไม่กี่ทีคุณติดเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ดีมากเอามา combo กันได้แล้วก็เมื่อคุณเปิดใช้งาน gauge effect ตอนเริ่มเปิดนะ skill ทุกอย่างจะลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ ability นี้เอามาใช้กับ skill สอง ให้ skill สองวนได้ไวขึ้นนะครับสำหรับไอเซน ตัวนี้ เก่งมากๆครับดูเพลินๆเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะตอนผมทำคลิปตอนที่ตู้มาแรกๆอ่ะคนไม่ค่อยสนใจเลยไอเซนสนใจปูสนใจจูบัตแต่พอได้ลองเล่นไอเซนทุกคนกลับพูดเป็นเสียงเดียวว่าโอ้โหเก่ง ตัวนี้เก่งเก่งจริงๆผมยกให้เป็นสายตีปกติระยะไกลนะไม่เอาระยะไกลด้วยผมยกให้เป็นตัวละครสายตีปกติที่ผมมองว่าแม่งดูดีที่สุดค่อนข้างครบเครื่องเลยไอเซนนะครับค่อนข้างครบเครื่องเลยคือทำหน้าที่ได้ดีมากคุณไปตีกิวอารันคาตัวนี้เนี่ย แบกคนเดียวผ่านได้แบกคนเดียวผ่านได้ง่ายๆเลย คือแบบเก่งมากๆตัวนี้แรงแรงมากๆครับให้โล่เพื่อนตีแรงถ้าตี ดูดีระดับหนึ่งเลยนะครับอาจจะไม่ได้ไกลมากบางคนบอกเขาเป็นตัวละครตีระยะไกลแต่มันเหมือนตีระยะกลางเพราะตัวเขาไม่ได้ตีไกลดูดูแอนิเมชันดูเหมือนไม่ได้ไกลขนาดนั้นแต่ความรู้สึกผมรู้สึกว่าแบบ มันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแล้วมันไม่ได้ไกลเวอร์ก็จริงมันไม่ได้ไกลเหมือนแบบบางตัวแบบพวกคังเนโรสะแต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเหลี่ยมกว่ากันไม่นิดนึงอาจจะแบบเหลื่อมล้ำกว่ากันไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ในเรื่องของ ภาพรวมโดยรวมเนี่ยผมยกให้เลยว่าไอเซนเขาเก่งจริงนะครับเป็นตัวละครตีปกติที่เก่งมากๆนะมีในเรื่องของ gauge effect มีในเรื่องของเพิ่ม เอ ที เค แปดสิบ นะครับคุณตีกิวคุณไม่ค่อยได้ใช้หรอก gauge effect เพราะมันจะจบก่อนนะครับการมีไอเซนกับไม่มีไอเซนนี่แตกต่างกันมากผมเคยใช้ ตีกิวนะครับอารันคามาก่อนผมใช้เนี่ยทีมผมเนี่ยมาก่อนผมอยู่ที่จบอ่ะอยู่ที่สี่สิบหกถึงสี่สิบสี่วิ อันนั้นคือเวลาที่เหลือ พอผมใช้ไอเซนเวลาผมเหลือเพียงแค่ ผมใช้เวลา ผมใช้เวลาโดยรวมในการตีกิวเพียงแค่ หก ถึงหกถึงสิบวิ ก็คือเวลาผมจะเหลือแบบ ห้าสิบสี่วิห้าสิบวิ มันคือความแตกต่าง เขาทำให้เกมได้ไหลลื่นเร็วมากสำหรับไอเซนตีแรงมากๆตัวนี้ เก่งเลยนะครับเก่งเลยอ่าอาจจะดูเหมือนอวยนะอาจจะดูเหมือนอวยแต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้เก่งจริง ตัวนี้เก่งจริงตู้นี้เป็นตู้ที่ สามตัวละครมันคุ้มครับสามตัวละครนี้คุ้มแต่ ต้องวงเล็บก่อนนะคุ้ม ในส่วนของผมเพราะว่าผมได้ใช้งาน พวกคุณจะใช้งานหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณอาจจะแบบเล่นเพราะชอบสะสมตัวละครเล่นเพราะแบบ ไม่ได้อิงจริงจังกับการตีกิวมากอะไรขนาดนั้นไม่ได้จริงจังกับตัวละครมากขนาดนั้นอย่างอย่างเช่นแบบไอเซนเก่งจริงแหละแต่มีตัวละครใช้ทดแทน มีใช้ทดแทนอยู่แล้วไม่สนใจ มันได้เช่นกันครับคุณจะสนใจหรือไม่สนใจมันแล้วแต่คุณเลยนะครับเพราะว่า ไอ้นี้เขาทำมาขายแน่นอนมันมีสินค้ามาขายมันก็จะมีผู้ซื้อเลือกว่าระหว่างสนใจกับไม่สนใจนะครับ อยู่ที่คุณเลยนะอันนี้ผมแค่มาบอก ในเรื่องของความสามารถของพวกเขาในเรื่องของรายละเอียดตู้นะครับชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้สำหรับสามตัวละครนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าตู้นี้ดูดีกว่า ตู้กลางเดือนที่กำลังจะมานะครับอันนี้ผมขอพาแวะวนไปที่หนึ่งตู้กลางเดือนโผล่มาแล้วนะก็ ค่อนข้างที่จะ ผิดหวังนิดนึงนะไม่ได้ผมจริงๆผมไม่ได้หวังนะแต่ผมไม่คาดคิดว่ามันจะเอาไอ้สองตัวนี้กลับมาอีกครั้งน่าจะเปลี่ยนเป็นอารันคาตัวอื่น เออผมผมไม่ได้รู้สึกแย่นะที่มันเป็นตัวละคร ตัวละครปกติแต่ผมรู้สึกแย่ที่ ในการ์ตูนมันมันทำอะไรบ้างวะบิลามาร่างเนี่ยผมไม่เห็นมันสู้เลยมาถึงมันก็แปลงร่างเลยทำไมต้องเอาร่างนี้มาทำไมไม่ขายอารันคาตัวอื่นให้มัน หลากหลายหน่อยทำไมต้องขายตัวซ้ำๆที่แบบมารีเมคใหม่แบบเปลี่ยน art ใหม่แล้วก็ไม่ได้สวยด้วยนะดู ดูธรรมดาธรรมดามากนะครับโอ้ลืมไปว่ามีกดย้อนกลับผม ไม่ชินนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้กาชาสงครามเลือดพันปีตู้นี้ดูดีนะครับแต่จะเปิดเยอะหรือน้อยขึ้นอยู่กับคุณนะครับยังไงก็แล้วแต่ตู้จะดีขนาดไหนผมอยากให้คุณเหลือเพชรไว้ดูเชิงสักนิดหนึ่งนะครับเดือนหน้าน่าจะอีเวนต์ใหญ่เดือนหน้า ครึ่งต่อครึ่งเลยผมว่าน่าจะมีไลฟ์ น่าจะมีไลฟ์นะครับน่าจะมีประกาศไลฟ์ ไลฟ์ใหญ่ของทาง Official เดือนหน้าเพราะว่าแทบไม่พลาดแทบทุกปีเลยนะครับเดือนเมษาเนี่ยเมษาเดือนเจ็ดเนี่ยเดือนเดือนเมษาเดือนกุมภาแล้วก็ธันวาเนี่ย ส่วนมากอะนะครับ เป็น มีไลฟ์อยู่แล้วส่วนมากมีไลฟ์ อ่าไอดีต้องรอดูนะครับว่าเดือนสี่ เมษาจะมาหรือเปล่า จะมีของดีมาหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นปีที่แล้วก็จะเป็นพวกเคมบาจิสามเคมบาจิ ปีนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่รู้ว่าไอ้ตู้ใหม่ที่จะมา ในอนาคต จะเทียบทับกับตู้นี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าสามตัวในตู้นี้มันดูดีแบบเห็นได้ชัดมันเก่งแบบเห็นได้ชัด นะครับอ่าไอ้นี้แบบขาย <laughs> เหมือนช่วยขายนะเออแต่ผมพูดจากใจมันมันเก่งจริงสามตัวนี้มันมันเก่งจริงนะหน้าที่ของมันดูดีมันดูว้าวทั้งสามเลยนะครับมันดูว้าวทั้งสามนะแต่ละตัวก็ระดับ top หมดนะไอ้นี่ เก่งตีปกติไอ้นี่ พี วี พี ไอ้นี่สาย skill นะผมให้แบบ ดูดีมากทั้งสามเลยนะพูดง่ายๆคือ ส่วนตัวผมอะตีปกติเก่งสุด พี วี พี ดูดีสุดดูเก่งสุดอะมันอาจจะมีแพ้บ้างแพ้ทางบ้างอะไรบ้างแต่โดยภาพรวมอะผมให้มันดูดีสุดเพราะประโยชน์มันเยอะทั้งบู๊ทั้งความแรงอยู่นานเก่งอะไรพวกนี้ปูนี่ก็อาจจะ skill ไม่ได้แรงที่สุดในเกมแต่ผมให้แม่งเก่งสุดในสาย skill อะ อ่ะคงงงไหมว่าทำไมผมถึงให้มันเป็นเก่งสุดในสาย skill เพราะว่าถ้าไม่ตายมันแรงด้วยคือมันตอบโจทย์ในเรื่องของความแรง skill อาจจะไม่เท่าบางตัวที่มันออกมาเวอร์ๆแต่บางทีดันมันไม่ได้ หินขนาดที่แบบ คุณต้องแรงขนาดนั้นเพื่อเคลียร์แค่ความแรงของปู่เพียวๆมันก็แรงพอที่จะเคลียร์ได้แล้วแล้วทำให้ตายมันช่วยทำให้เล่นง่ายขึ้นตีกิวนี่คือแบบเห็นได้ชัดเลยไอ้พวก skill แดงหลายๆตัวไม่สามารถทำแบบปู่ได้ด้วยในการที่แบบ บึ้มแล้วก็จบ <laughs> นะครับประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับไว้เจอกันใหม่ วิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ก็โปรดติดตามกันนะครับแล้วใครที่จะเปิด เปิดไม่เปิดยังไงบอกกันได้เปิดแล้วได้อะไรบอกกันได้นะครับส่วนตัวผม ผมลืมเลยผมลืมทิ้งท้ายอันนี้ต้องทิ้งท้ายก่อน จริงๆเราจะปิดคลิปแล้วหรือต้องทิ้งท้ายนิดนึงส่วนตัวผมผมเปิดแค่ step เดียวผมว่าแค่ step ฟรีผมมีทั้งสามตัวแล้วครับผมมีปู่สองทับห้ายูบัสสองทับห้าไอเซน สามทับห้า นะครับซึ่งเปิดเพิ่มมันก็เก่งขึ้นอย่างปู่เนี่ยเป็นตัวละครที่ อ่ะผมต้องบอกก่อนนะอันนี้คือผมเสริมอีกนิดนึงอ่ะคลิปยาวขึ้นอีกละ ผมต้องเสริมอีกนิดนึง สองตัวละครนี้เป็นสองตัวละครที่ดึงประสิทธิภาพคัมภีร์มาได้เยอะที่สุดมากกว่าไอเซน ทำไมถึงไอเซนทำไมถึงมากกว่าไอเซน อันนี้เป็นคำตอบที่ผู้เล่นที่เล่นเป็นอยู่แล้วเข้าใจแต่ผู้เล่นใหม่บางคนอาจจะงงไอเซนเนี่ย เขาใช้แค่ค่า เอ ที เค กับคิ คัมภีร์หนึ่งคัมภีร์สองโอเคสามสี่สามสี่เนี่ยมันจะมันจะว่างไปสามสี่เพราะว่าสามกับสี่คุณจะเลือกได้แค่เลือด Def แล้วก็ เอส พี มัน ไม่ได้ใช้ทั้งสองเอ้ยมันไม่ได้ใช้ทั้งสาม เอส พี ตัดทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้ เลือดกับ Def อาจจะได้ใช้แต่คุณ แทบไม่ได้แลกอะไรอยู่แล้วเลือดคุณไม่ได้ลดอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปวัดค่าความอึดอยู่แล้วก็เท่ากับแทบไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ดึงประสิทธิภาพ จะไป จะไปใช้อีกทีหนึ่งคือคัมภีร์ที่ห้าเพราะว่าเราต้องไปหวังช่องที่หก ช่องที่หกก็รีให้ได้เป็น เอ ที เค อ่ะไอเซนมันจะมีช่องว่างระหว่างคัมภีร์ที่สาม สี่นะครับส่วนปูกับยูบัต แน่นอนปูเนี่ยคัมภีร์ที่มันใช้จริงๆอ่ะหลักๆเลยนะคือ เอส พี กับคิ อาจจะมีรองลงมาเป็น เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่ปูตัวนี้ไม่ตายแรงเน้นไม่ตาย ไม้ตายเขาเน้นด้วยคุณจะคัมภีร์ที่สามคัมภีร์ที่สี่มันได้ในเรื่องของทำให้ตายแรง ปู่เท่ากับใช้คัมภีร์ได้คุ้มมากนะครับในเรื่องของทำให้ตายแรงมันเอามาได้ใช้ต่อ ส่วน จูบัตตัว พี วี พี เขาใช้ทุกค่ายกเว้น เอส พี จะเป็น เอ ที เค คิเลือดดีฟเขาได้ใช้คุ้มนะครับจูบัตถ้าคุณได้คัมภีร์มาเพิ่มคุ้มนะครับแต่ว่า เพชรที่คุณเสียเสียไปเท่าไหร่ผมไม่รู้ อ่าอันนี้ผมแค่พูดในเรื่องของเธอเขาได้ตัวมาเพิ่มแล้วใช้มันมันมันคุ้มค่าในการอัพมันไม่ได้เหมือนไอเซนที่แบบ เปิดเพิ่มหาไอเซนสามสี่มันผมรู้สึกมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ใช้มันไปอีกทีนึงที่แบบโดดเด่นเลยคือคัมภีร์ที่ห้า นะครับมันจะไม่เหมือนสองคนนี้นะแต่ตัวผม ผมไม่ได้ต้องการเปิดเพิ่มให้เสียเพชรเพิ่มเพื่อมาเอาตัวละครพวกนี้ซ้ำมากินเพิ่มให้มันเก่งขึ้นเพราะว่า แค่นี้มันก็เก่งอยู่แล้วครับหนึ่งทับห้ามันก็เก่งอยู่แล้วสองทับห้ามันก็เก่งอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นที่จะแบบต้องห้าห้าเท่านั้นนะอย่างผมเนี่ยสองทับห้า bomb guild ได้จัวบัตสองทับห้ายังยืน พี วี พี ได้ค่อนข้างได้สบายเลยผมไม่เคยตกจากดาบคู่เลยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่ง พี วี พี ของเซิร์ฟเอเชียเนี่ยมันไม่ได้ตึงเท่า Japan หรือ Global นะครับมันก็จะแบบง่ายๆหน่อย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังลังเลว่าพี่ผมเปิดเพิ่ม ยัดคัมภีร์เอาคัมภีร์มาเพิ่มดีไหม ผมบอกคุณเลยว่าอันนี้แล้วแต่คุณแต่ส่วนตัวผมมุมมองผมเป็นแบบนั้นก็คือ ผมไม่ได้สนใจผมไม่อยากเสียเพชรเพิ่มเพียงแค่ให้ตัวละครมันเก่งขึ้นทั้งทั้งที่มันผ่านอยู่แล้วมันดูดีอยู่แล้ว ผมอาจจะเปิดเพิ่มปู่ อาจจะ bomb guild ได้ง่ายขึ้น ตีกิวเวลาตีกิวอาจจะไวขึ้นเพียงเสี้ยววิเพราะว่า bomb guild ปู่มันใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งหนึ่งวิอาจใช้ เสี้ยววิอ่ะบางทีเสี้ยววิจบบางทีหนึ่งวิจบ ผมอาจจะเร็วขึ้นเสี้ยววิเสี้ยววินะเพราะว่าผมไม่นับเป็นวิเพราะว่าไอ้ปู่มัน bomb guild แป๊บเดียวก็จบละ สองทับห้า สามทับห้าอาจจะง่ายง่ายขึ้นในต่อการรีแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากไปเสียเพชร โดยที่ผมไม่รู้ว่าจะได้ด้วยหรือเปล่า คือผมต้องไปลงทุนกับสิ่งที่ ผมไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่า ต่อให้ได้มามันคุ้มค่าหรือเปล่ากับที่ เราไปเสี่ยงดวง อ่ะต้องบอกก่อนนะว่ากาชาเนี่ยเรา control ได้แค่จุดหนึ่งว่ามันมีตัวละครพวกนี้จริงแต่เราไม่สามารถ control ให้มันออกไปเป๊ะได้ นะครับ ผมก็เลยไม่กล้าไปแลกนะอันนี้ก็มุมมองของผมนะครับอาจจะเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเพิ่มดีหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่มุมมองคุณนะครับคุณอาจจะแบบผมอยากให้จัวบัตมันเก่งขึ้นคุณก็ไปเพิ่มสักหน่อยหนึ่งแต่ควรตั้งงบอย่าไปทุ่มจนหมดหน้าตักนะครับยังไงก็แล้วแต่รอดูตัวใหม่ด้วยเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เมื่อกี้ผมพูดปิดคลิปไปแล้วนะก็ปิดคลิปเลยแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ